ผมอยากจะให้สภานี้ตั้งสติตั้งหลักกันหน่อย เราพูดถึงการนิรโทษมาตราคดีตามมาตรา112หรือไม่ ควรจะตั้งคำถามว่า คดีที่เกี่ยวกับ112เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองหรือความขัดแย้งในสังคมไทยหรือไม่ ถ้ามีเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองและความขัดแย้งทางสังคมที่ไปโยงกับมาตรา112เราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคมกันอย่างไร แล้วจะทำยังไงกับการบังคับใช้กฎหมายนี้จะทำยังไงกับกฎหมายนี้ก็ศึกษากันต่อ แต่ไม่ใช่วาระนี้ไม่ใช่เป็นวาระโอกาสที่พรรคการเมืองจะมาแข่งกันแสดงความจงรักภักดี ว่าถ้าเห็นด้วยกับการนิรโทษก็แสดงว่าไม่จงรักภักดีไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษจึงจะแสดงความจงรักภักดีไม่ใช่แบบนี้ครับ ไม่ใช่แบบนี้เราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคมกันหรือไม่ และในการแก้ปัญหานั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์มีความมั่นคงอย่างไร เช่น ไม่ให้มีการไปใส่ร้ายกันกลั่นแกล้งกัน โดยอาศัยมาตรา112อย่างนี้เป็นต้นท่านประธานครับผมพูดเรื่องนี้ในฐานะสสคนหนึ่งที่เข้าใจเรื่องพร้อมๆกับท่านนี้ทางหนึ่งอีกทางหนึ่งประการสุดท้ายแล้ว ก็คือผมพูดเรื่องนี้ในฐานะผมเป็นคนหนึ่ง ที่ได้รับประโยชน์อานิสงส์จากการนิรโทษในอดีตมาแล้วหลายครั้ง การนิรโทษที่ผมได้รับ ครั้งที่หนึ่งคือ6 ตุลา 6 ตุลาคือคดีอะไรท่านประธานที่เคารพ ความมั่นคงเยอะแยะไปหมดเอาไปลงโทษประหารชีวิตอย่างสุธรรมแสงประทุมโดนคดีนี่ประหารชีวิต3รอบไม่รู้จะหมดหรือเปล่าและในนั้นมีคดีที่ปัจจุบันเรียกว่า112อยู่ด้วย เขานิรโทษนิรโทษเพราะอะไรไม่ใช่นิรโทษพวกที่กระทำผิดมาตรา112เขานิรโทษเพราะว่าคนเหล่านั้นนักศึกษาในยุคนั้นไม่ได้กระทำความผิดมาตรา112เลยแม้แต่นิดเดียวแต่ถูกใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งเขาจึงนิรโทษ นิรโทษมาแล้วครับ สุดท้ายนะครับ ผมได้รับการนิรโทษ ในการนิรโทษ คดีที่เกี่ยวกับการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ท่านประธานครับนิรโทษมาแล้ว นิรโทษมาแล้วคดีคอมมิวนิสต์นี่ ร้ายแรงยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เพราะว่าคดีคอมมิวนิสต์คือบ่อนทำลายสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วทำไมเขานิรโทษและต่อมายกเลิกพรบนี้ไปด้วย เพราะเขาเห็นว่าต้นเหตุของการมีคอมมิวนิสต์ ก็คือพรบนี้ครับพรบนี้มันไปกลั่นแกล้งทำไปถูกใช้ไปกลั่นแกล้งคนจนกระทั่งกลายเป็นถูกตั้งข้อหามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ เขาเลยยกเลิกแล้วท่านกรรมาธิการบางท่านเป็นห่วงว่าการยกเลิกการนิรโทษเดี๋ยวจะมีการกระทำผิดซ้ำ ท่านไปดูเลยครับ การนิรโทษและต่อมาทำให้เกิดการกระทำผิดซ้ำ โดยประชาชน ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ การนิรโทษแล้วกระทำผิดซ้ำมีอยู่เรื่องเดียวคือการทำรัฐประหาร นิรโทษตนเองแล้วอีกไม่กี่ปีก็นิรโทษก็รัฐประหารอีกนิรโทษตนเองอีก